คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของ Real Time Gamer ค่ะเพื่อนค่ะอ่ะคลิปนี้มาเล่นเกม Dinner Delight ร้านอาหารเลิศรสในค่าย พี จี ของเรานั่นเองนะคะ เกมนี้เป็นเกมโปรดแอดมินอีกเกมหนึ่งค่ะเพื่อนค่ะ รางวัลสัญลักษณ์เรียงกัน แปด ตัวบวกขึ้นไปค่ะเพื่อนค่ะ ตัดเป็นรอบหมุนและที่สำคัญสัญลักษณ์ตัวคูณนะคะ สูงสุดในการหมุนฟรีกันเลยทีเดียวใช้ scatter สามตัวค่ะเพื่อนค่ะ มาดูกันนะคะอ่ะมีเครดิตเข้ามา ห้าร้อย ค่ะ เปิด bet ห้าสิบหมุนเปิดเทอร์โบไปกันเลยค่ะ จังหวะนี้มาร้านอาหารเลิศรสมาดูกันว่าจะเลิศรสจริงหรือเปล่าค่ะเพื่อนขามาดูกันนะคะโอ้โหแป๊บเดียวเนาะตอนนี้จะครึ่งเดือนแล้วเพื่อนแป๊บเดียวเหมือนได้ลุ้นหวยไปเมื่อแป๊บๆนะคะ ได้ลุ้นอีกแล้วนะคะอ่ะสิบหมุนของเราหมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะจังหวะนี้ขอเพิ่มค่ะ ปรับไปที่ bet ยี่สิบนะ แล้วก็ห้าสิบหมุนกันไปยาวๆนะคะ มาดูเลยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ตัวคูณแตกโหนเพื่อนขาลงได้ตลอดนะคะ ถ้าอยากลงนี่คือลงเลยยิ่งถ้าเข้า feature นะโหบึมบัมซัมเบ้ขนาดเนาะตัวคูณนี่แบบบ้าระห่ำมากเลยนะคะสำหรับเกมนี้ร้านอาหารเลิศรส ไปดูกันค่ะมาจะเลิศรสแค่ไหน เออ เอาไปอีก มาอีกตัวคูณลง ตัวคูณโอ้โหตัวคูณไม่ลงนะคะถ้าตัวคูณลงนี่สวยงามมากเลยนะเพื่อนนะอ่ะก็นะเพื่อนค่ะ scatter สามตัวนะคะมา เอาดิเฮ้ยเรียบร้อยพูดปุ๊บมาปั๊บว่ะเฮ้ยโอ้โหครึ่งทางพอดี scatter มาช่วยชีวิตนะเพื่อนค่ะอ่ะ ไปเลยจังหวะนี้โอ้โหบุมบัมซัมเบ้ขนาด พูดปุ๊บมาปั๊บตัวคูณของเราก็ลงมาแล้วเรียบร้อยคูณสามคูณห้าไปกันเลยค่ะขอแบบช็อตใหญ่ๆหนักๆนะเพื่อนนะโอ้กำลังเมาส์มอยซอยอยู่นะคะว่าแป๊บเดียวกลางเดือนอีกแล้วนะคะเหมือนได้ลุ้นหวยไปได้ลุ้นอีกแล้วนะเพื่อนนะอ่ะมาดูกันนะคะว่าสำหรับเรายอดนักปั่นนะเพื่อนนะเราก็ถนัดสายนี้ปั่นดีกว่านะเพื่อนเนาะเออบวกง่ายดีนะที่สำคัญนะเพื่อนไม่ยุ่งยากไม่ต้องมานั่งเกรงด้วยเนาะเออมา ไปกันเลยจังหวะนี้ตอนนี้ตัวคูณเพิ่มเป็นคูณสิบสามไปแล้วนะคะ แก้วกาแฟได้หรือเปล่ามับโอ้โหเอาไปดิคูณสิบห้าเออนั่นแหละเรามาก้อนโตไปที่รัก โอ้โหสี่ร้อยแปดสิบสวยๆยังเหลือรอบหมุนอีกสองหมุนนะฮะสำหรับร้านอาหารเลิศรสในค่าย พี จี ของเรา เรียบร้อยค่ะสิบหมุนของเราค่ะเงินรางวัลรวมทั้งหมดค่ะเพื่อนขาหกร้อยพอดีพอดีโอ้โหเอาเต็มจอมาแบบนี้ ฮึบอ่าสเต็กได้ไหมอืมได้อยู่ค่ะกาแฟโอ้โหคูณสองอุ้ยช็อตนี้สองร้อยนี่ดอกใหญ่ๆแบบนี้มันทำไมไม่อยู่ใน feature เนาะเพื่อนเนาะถ้าอยู่ใน feature นี้โอ้โหบอกเลยนะเพื่อนขาหวานเจี๊ยบนะอ่ะต่อเนื่องไปไหลกันไปยาวๆขอตัวคูณครับตอนนี้กำไรครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ไปกันต่อมา มา โอ้โห ครึ่งทางแล้วเหลืออีกยี่สิบสามหมุนของเรานะคะ ไปต่อ bet ยี่สิบถือว่ามาดีมาสวยอยู่ เออ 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 อุ้ยบทจะเงียบก็เงียบหลายตาเด้อ มา อุ้ยสเต็กขาดสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ้ยขาดอันเดียวนะเพื่อนขา ไปกันต่อนะ จังหวะนี้ มับเขาให้ โอ้โหเย็ดเก้ ตัวแพงลงนะ แต่ไม่ตัดนะคะพึบลงมาทีเดียวเลยนะ กาแฟไป มับเขาให้ ขาดอันเดียวอีกแล้ว มาดิ เหลืออีกเก้าหมุน อ๋อ เหมือนจะได้เล่น scatter อีกรอบนะเมื่อกี้ มาทีละสองแบบนี้แน่นอนว่าจะได้เล่นนะเพื่อนขา ไปค่ะ รอบหมุนสุดท้ายของเรานะคะ ลงมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยโอ้โหตัวคูณมาดิครับ แบบนี้ ไปดิ เม็ดนี้สามร้อยนะคะโอ้โหอาได้กำไรพอเม็ดสุดท้ายเลยเพื่อนขาอาไปกันต่อนะคะ bet ยี่สิบของเรา นึกว่าเล่นไปเล่นมาเหลือเท่าทุนห้าร้อยเหมือนเดิมนะ ไปกันต่อ มา เออ ได้น้ำมะนาวเรียบร้อย เอาไปอีกที มา จังหวะนี้ขอเพิ่มไป bet สามสิบเลยแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่า bet ยี่สิบจะ รอบหมุนห้าสิบหมุนได้กำไรนะ แต่พอหมุนสุดท้ายอะเท่าทุน เออ เป็นไปได้ไหมเพื่อนขาหมุนไปหมุนมาได้กำไรแต่หมุนสุดท้ายเท่าทุนนี่ไง นี่กำลังแอดมินกำลังทำให้ดูอยู่นะเพื่อนขา มีจริงในโลกนี้นะ เออนะ ไปกันต่อนะคะ จังหวะนี้เออมา อึ๊บอ่า สลัดไปที่รัก เออ นั่นแหละแฮมเบอร์เกอร์มา ขอแฮมเบอร์เกอร์ อืม โอ้โห ไม่ลงนะขาดอันเดียวนะ โอ้โห ไปเหลือเท่าทุนอีกแล้ว มาดี มา โอ้โหห้าร้อยนี้มีมนต์ขลังนะเพื่อนขาไม่ลดนะ แต่ก็ไม่เพิ่มนะฮะอ่ะ มาดูกันว่าเราจะบวกได้แค่ไหน ไปฮะ ไปฮะ อ่า เต็มแผง ตัวคูณมาฮะ อีกสักคูณฮะ โอ้โหคูณสองช็อตนี้สามร้อยยี่สิบสี่ โอ้โห ถือว่าสวยนะ ถือว่าแตกเกือบทุกตานะ bet สามสิบอะเออ แต่ว่าตัวคูณมันลงให้น้อยนะเพื่อนขา มา ขอเข้าฟรีไปที่รักจ๋า ฟรี bet สามสิบนี้แบบว่าไม่ธรรมดานะ บึ้มบัมซัมเบ้ โอ้ มาดิ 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 คูณสอง คูณสอง อือหือ ตัวถูกนะฮะ ไปกันต่อที่รักจ๋า เอ้ย มาแล้วเว้ย scatter สองตัวเว้ย มันต้องมาอีกแหละคูณห้าโอ้ยคูณห้าตัดรอบเดียวเมนี้สามร้อยโอ้น่าเสียดายที่รัก โอ้ตัดรอบเดียวนะฮะอุตส่าห์คูณห้ามาแล้วนอก free game นี้คูณห้าถือว่าแบบนานๆได้เจอทีนะ เออนะ ส่วนมากเจอคูณสองคูณสามอะไรแบบนี้นะคะอ่ะตอนนี้กำไรหกร้อยไปแล้ว ไป ไปยอดนักปั่นของเรานะคะ เราต้องไปให้สุดครับเพื่อนขามาดิ มา เออ มาดิ ไปต่อ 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 free game จะเข้าหรือเปล่า bet สามสิบมาลุ้นกันนะคะ จะได้เล่น feature bet สามสิบหรือเปล่านะคะ เฮ้ย เอ้ยโอ้โหช่วงนี้ พี จี บอกเลยเพื่อนขาผลิตเกมใหม่เยอะเหมือนกันเนาะและที่สำคัญคือแบบแตกหนักแตกโหดโคตรแจกอะ พี จี เออยังไงค่ายนี้ก็เป็นค่ายแบบว่าค่ายสุดที่รักอยู่แล้วนะเพื่อนขาเล่น พี จี เป็นอะไรที่เล่นง่ายน่าจ่ายสวยน่าจ่ายดีและที่สำคัญเนาะเพื่อนเนาะตัวคูณมันโหดเออมา ไม่ต้องรังสิตมันร้ายหรอก พี จี มันก็ร้ายเพื่อนขาอ่ะไปกันต่อแบบนี้ มากำไรเท่านึงของเรานี่โอ้โหเล่นได้นานเหมือนกันนะตอนนี้จะสิบนาทีแล้วนะเพื่อนขาเอ้ย scatter ทีละสองแบบนี้มันต้องได้เล่น bet สามสิบวะ มา มาเออเต็มแผงไปดิอืมคูณสองโอ้โหนะ ไปครับ ไปครับนั่งนานๆนี่ไม่ใช่อะไรนะได้กำไรแบบว่ายังไม่ถึงพันแต่ก็แบบว่าสามารถเลิกได้แต่คืออยากเข้า feature อยากเข้า feature bet สามสิบประมาณนั้นนะฮะเออมา อยากโชว์ศักยภาพ bet สามสิบ ไปไปอุ้ยเบอร์เกอร์ขาดอันเดียวเสียดายว่ะ มา เบอร์เกอร์อีกแล้วที่รักจ๋าได้ลุ้นเบอร์เกอร์อีกแล้วมาดิฮะเออนั่นแหละของจริงของแท้ตัวคูณมาดิทีนี้ตัวคูณมาดิโอ้โห นะแตกตัวแพงแต่ตัวคูณไม่เข้านะฮะ ไปกันต่อ มาเท่าทุนอีกแล้วลงมาห้าร้อยเท่าทุนอีกแล้วพี่น้องนี่ฉันเล่นแป๊บหนึ่งได้กำไรแล้วฉันก็แบบเหลือเท่าทุนเหมือนเดิมนะคะประมาณนั้นนะอ่ะไปไปมามาไปไปมามาไม่เป็นไรดีกว่าขาดทุนเนาะเพื่อนเนาะอยู่ทุนดีกว่าขาดทุนนะคะอ่ะไป มามา เฮ้ย feature มาที free game มาทีจะได้เลิกฟีอ้าวเรียบร้อยฮะโอ้โห bet สามสิบลงจนได้ฮะที่รักค่ะมาโอ้โหไม่ธรรมดานะคะเล่นจนเจอมาจนได้นะคะเหลือครึ่งทางเหมือนกันเลยเนาะเออสองร้อยกว่าบาทแล้วก็เข้า free game อะไรประมาณนี้นะเออนั่นแหละ ไปตัวคูณร่วงมาคูณสองไปก่อน ตัวคูณมาอีกทีโอ้โหไม่ตัดตัวคูณ ตัวคูณโอ้โหไม่ตัดแก้วกาแฟเหลือเดียวนะเมื่อกี้อ้าวคูณสี่นะฮะเอ้ยเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเอาไปดิเออมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้มาคูณห้าแล้วฮะเออสมทบทุนไปอืมขอแบบตัวแพงๆมาตัดทีดีวะ ขอตัวแพงๆมาตัดทีดีวะ มามาหัวใจไปดิหัวใจไปพร้อมสลัดครับที่รักเอ้ยแบบนี้คูณสิบห้าเย็ดเคนั่นแหละเรียบร้อยรางวัลก้อนโตสวยๆฮะช็อตนี้โอ้โหมา มา mega ไปแล้วทะลุ mega ไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งพันกับอีกห้าบาทนะคะโอ้โหช็อตนี้ยังสวยอ่ะมาเลยครับผมมาเลยครับผมมายังเหลืออีก โอ้ยเมื่อกี้โอ้ยเรียบร้อยเหลือเบอร์เกอร์เดียวนะน่าเสียดายนะเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะเพื่อนขาหนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งบาทโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะตอนนี้ได้กำไรมาเท่าไหร่เนี่ยได้กำไรมา หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วไม่ธรรมดานะเพื่อนขาอ่ะจังหวะนี้นะขอไปต่ออีกสักนิดนึงได้ไหมกำลังห้าวเลยนะเพื่อนขาขอไปต่ออีกสักนิดนึงนะคะอ่ะขอเพิ่ม bet ไป bet สี่สิบเลยแล้วกันมา ไปกันเลยค่ะกำลังห้าวกำลังห้าว มากำลังมันกำลังคันเลยนะเพื่อนขาไหนๆก็ได้นั่งนานแล้วโหแบบนานแบบโหดๆหน่อยแล้วกันมา ไปกันต่อจังหวะนี้อ่า ปรับ bet กันไปเลยนะคะสำหรับ Diner Delights ร้านอาหารเลิศรสในค่าย พี จี ของเราค่ะเพื่อนขาเกมนี้ถือว่าเป็นเกมโปรดแอดมินเหมือนกันนะคะแตกหนักแตกโหดและที่สำคัญเพื่อนขา scatter ลงง่ายเหมือนกันนะเออมา ไปค่ะ ฮึบโอ้โหขาดอย่างละอันละอันโอ้โหเย็ดแค่น่าเสียดาย bet สี่สิบเริ่มหน่วงครับ นิดนึงนิดนึง bet สี่สิบนิดนึงเออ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 เฮ้ยกำไรฉันไปแล้วเรียบร้อยคูณห้า คูณห้าขอตัวแพงค่ะโอ้ยนะคะคูณห้าได้ตัวถูกนะฮะอ่ะ มาเฮ้ย เฮ้ยมาดิคูณสองเออโอ้โหเม็ดนี้แตกมาสองร้อยแค่ยังสวยนั่นแหละ ไป โอ้โหเริ่มแตกหนักเว้ยเริ่มแตกตัวหูตัวหนักตัวแพงเว้ยมา ไปอีก bet สี่สิบเบอร์เกอร์ลงที่รักอือหือ มาได้แต่ตัวแพงโอ้โหเย็ดเคโอ้ได้แต่ตัวไม่ใช่โป๊กเกอร์นะ มาดิ มาดิเออนั่นแหละแซนด์วิชไปที่รักอืแต่ว่าตัวคูณไม่มีนะแต่ตัวแพงแต่ตัวคูณไม่มีนะฮะ ยังไงยังไงตอนนี้ ตอนนี้โอ้โห มาดินั่นแหละกาแฟไปอือคูณสี่เย็ดเคเม็ดนี้สี่ร้อยจ้า ไปกันต่อมับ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 โอ้โห bet สี่สิบครับ bet สี่สิบครับอย่าบอกนะเข้า free game bet สี่สิบอีกอะ มา คูณสองไปก่อนจ้า เออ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 เอ้ยอุ้ยมาดิคูณห้าเย็ดเคอุ้ยแตกตัวถูก โคตรน่าเสียดายเลยนะ มาดิ มาดิเฮ้ยนั่นแหละ นั่นแหละโอ้ยคูณสอง โอ้โหนะเพื่อนขาแตกตัวแพงตัวคูณน้อยเหลือเกินนะฮะ bet สี่สิบเข้า free game ไปทีวะ จะได้เลิกจริงๆแล้วอุ้ยไปไปไปขอไปเลย bet หกสิบแล้วกันมาข้ามช็อตกันไปเลย ยิ่งเล่นยิ่งมันนะเพื่อนขา ตอนนี้ bet หกสิบแบบว่าลดอย่างเร็วอ่ะเออ มาดิโอ้ยเม็ดนี้สี่ร้อยห้าสิบเย็ดแค่เออเฮ้ยคูณสองนะคะแตกมาเก้าร้อยอู้น่าเสียดายนะคะคูณสองคูณน้อยไปหน่อย อู้สี่ร้อยห้าสิบสเต็กเรียงแบบสวยงาม มา bet หกสิบก็จะเป็นอะไรที่แบบกดแบบว่าใจสั่นๆแป้วๆหน่อยเนาะเพื่อนเนาะเอ้ยเฮ้ย scatter สองตัวจะได้เล่น free game ว่าอุ้ยคูณหกจ้าคูณหกจ้าแม่จ๋าเบอร์เกอร์อย่างเดียวที่รักเรียบร้อยกาแฟไปดีโอ้โหคูณหกมา นั่นแหละรางวัลก้อนโตไปสวยๆจ้า มาสิคะมาสิคะมาช็อตนี้ หนึ่งพันหกร้ ห้าสิบหก ครับ โอ้โห อย่างสวยครับผมมาแตกมา สามพันสองร้อย แล้วที่รักจ๋า ยังไงดีขอเล่นปลายมันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ น่าจะพอกับช็อต สามพัน นี้ได้เลยนะคะกำไร สองพันห้าร้อย บอกเลยไม่ธรรมดาครับเพื่อนขาเล่นกันมาเกือบ สิบห้า นาทีนะคะกำไร สองพันห้าร้อย ถือว่าสุดยอดแล้วนะเพื่อนขาสำหรับใครนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และที่สำคัญค่ะได้กำไรแล้วเลิกค่ะเพื่อนขาอ่ะและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ได้กำไรแล้วแยกย้ายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ